<coughs> อ่างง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 อ้าวเริ่มแหลกอีกฟิลสวัสดีกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สนุก
นี่
โอ้ยังจะมาตึงอีก snowrock game snowrock game ลี เอ้ยเซิร์ฟ lag อะ โอเค snowrock game ลีนะฮะ ทิ้ง อยู่กับผมเด็กชายสิบกร เอ้ย เด็กชายสโนล็อก เอ้ย เด็กสโนเออ นั่นแหละ เด็ก snowrock game รีวิวนะครับ เราจะมารีวิวไอ้ตึกประหลัดขิกนี้นะฮะ นี่
ไอ้ทำอะ
ตึกประหลัดขิกนะฮะ จะเห็นว่าเนี่ย จะมีล้อมรอบด้วยคำว่านี่นะฮะ เห็นไหมครับ เยอะแยะเลยถามว่าทำไมสร้างได้เยอะมันได้เยอะนะฮะ plugin copy paste นะฮะ
บริดิตจบ
อืมโพยดีแบบ copy paste นะครับ นี่ สวยงาม โอเคเรามารีวิวนี่กันเลย นี่ก็คือ ลิฟ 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 ลิปสติกนะฮะ กดไปตึง เข้าไป รีความรีบไม่ทันนะ เราจะไปชั้นต่อไปเอ้ยผู้โดยสารร่วมทางเป็น survival ดีฟิลขี้โกง เขากดดิ
ต้องทุบ
อ๋อ กดแล้วก็ทุบนะฮะ
โอ๊ย
โอ้โห นี่นะฮะ <coughs> ผมพอเข้าใจแล้ว นี่นะฮะ คลิกขวาเป็นการเลือกชั้นนะครับ อ่า เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มันคือลิฟต์ เราจะไปชั้นสี่ แล้วก็ทุบนะฮะ เสร็จแล้วก็ทุบ โป๊ะ โอ้ เป็นไงล่ะ โป๊ะเนี่ย เราจะลงชั้นละชั้นหนึ่งนะฮะ แล้วก็
เอาเอา
ทิ้ง ทิ้ง ทิ้งนะครับ แล้วก็ทิ้ง
อุ้ยมีเขาด้วยอ่ะ
นี่ก็ยอดเลยนะครับ มันก็อันนั้นก็เหมือนกันนะครับ ก็เป็นลิฟต์ที่สร้าง มันไม่ได้มีรูปแบบรูปแบบเดียวนะ แต่คนสร้างเขา
เอ๊ะมาแล้ว
อยากได้รูปแบบเนี้ย เขาก็เลยสร้างเหมือนนี้นะ นี่ก็เป็นอย่างนี้นะ โอเค
แหลกเลย
อย่างนี้นะฮะ <coughs> อาจจะแหลกนะครับ ว่า plugin นี้ก็เป็น plugin ที่กินทรัพยากรเซิร์ฟ พอสมควร ก็ไม่ต้องมานั่งสร้างแบบนั้นแล้วนะฮะ ก็มี plugin แบบนี้ก็สะดวก สบาย ดีขึ้นเยอะนะฮะ แนะนำว่าไม่ต้องทำนะ เอาแบบไว้เล่นสองคนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทำเป็นแบบว่าคงไม่ดีเท่าไหร่นะครับ โอ้ปลูกไผ่ ลองบ้องไผ่กันไหมจ๊ะ
เต็มเลย
กินไผ่ไหมฟิว เป็นแพนด้า
ไม่
ที่เขาเป็นโดราเอมอน
เพิ่งดูเดมอนจบ
ภาคอะไรอะ
เดี๋ยวมูฟวี่
เดอะมูฟวี่อะ โอ้แก่เหรอแก่เหรอ แก่แล้วอย่าลืมผูกคืนด้วย นี่คุกใครเนี่ย
เราไปขังคุกอะ ไม่เราไปแกล้งไอ้มินเวลา เพราะตรงนี้มันจะเป็นจุดเกิดพอดี
<laughs> ยิ้ม
เพราะตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดเกิดพอดี
นี่คือนิสัยของคนเรานะครับ <laughs> เวลาเล่น Minecraft ผมมาเกลียดเกลียด แต่ผมก็ยังแกล้งคนอื่นเขา โดนแกล้งเองรับไม่ได้อ่ะแล้วโดนคนอื่น
ลิฟต์ลอยฟ้าปุ๊บ
ฮะ
ลิฟต์ลอยฟ้า
อ๋อ plugin copy paste อีกแล้วเหรอ เออ ก็วางให้ไม่หมดเลย ใช้ยากนะครับ copy paste เนี่ย วางไม่ตรง โอเคนะฮะ โอ้ อ้อ อ้าว ตกอีกท่อนหนึ่งไม่ได้เหรอ
ได้แล้ว
โอเค เดี๋ยวใครอยากได้ plugin นี้ก็ ใส่ไว้ใต้ด้านล่าง description นะฮะส่วน
ไม่ต้องเอา
โอ้ ดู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 นะ ฟิฟิลองกดลงข้างล่างดิ <coughs> กดลง ดูนะฮะ นะฮะ โอ้ เอาใหม่ดิ ขึ้นใหม่ดิ เขาจะคอยดูตรงนี้ คอยดูนะฮะ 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 โอ้ โอ้ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งกด
ไปแล้ว
เห็นไหมครับ มันจะเห็น ถ้า ถ้าเกิดสังเกตดีๆนะฮะ มันจะ ไม่ได้นั่นนะฮะ มันจะแบบลอยเป็นบล็อกสองอันเลยเห็นปะ
อ้าว <laughs> ลิฟต์ไม่ยอมรอ <laughs> คนอยู่ที่ลิฟต์ลงไปข้างล่างแล้ว
คอนะฮะ ก็เป็นการเรียก โอเคนะฮะ คลิปนี้ก็ แหมมุมสวย
อ้าว ใครคอ
ๆ อ้าว <laughs> บักกันบ้างนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ อ้า ทำไมอยู่ตรงนี้ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะฮะ ฟิวจบ
เราคอเลย
จบ จบด้วยท่าสวย ฟิวจบด้วยท่าสวย มา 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 มาเข้ามาในลิฟต์ เข้ามาในลิฟต์ เดี๋ยวนึงนะ
โชว์เฉยๆใช่ไหมไม่ต้องสอนวิธีการสร้าง
เออ คลิปเด็ด เอา เอากันในลิฟต์ อ่ะ อ่ะ
โอ้ยอืมไปลิฟต์พัง
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
<laughs> ลิฟต์พังแล้ว เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอยากรู้ว่ายังใช้ได้เปล่าอย่าเพิ่งทำลาย เฮ้ย <laughs> ใจได้
ก็ไปหาวิธีการใช้กันเองนะครับ ถ้าเกิดใครอยากสอนก็ด้านล่าง description แล้วก็
อ้าว พังแล้วลิฟต์พัง แล้ว
like and subscribe ด้วยนะครับ ว้าฉันคือชาวร็อก ร็อกคือตัวฉัน ฉันอินดี้ เธอคืออินดี้